แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ ล่าสุดค่ะทางพรรคเพื่อไทย เตรียมความพร้อมเดินหน้าในส่วนของการแจกเงินพี่น้องประชาชนสำหรับการเป็นรัฐบาลชุดใหม่นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ในส่วนของการขับเคลื่อนนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะคุณผู้ชมสำหรับดิจิตอลวอลเล็ตนะคะในการแจกเงินทั้งนี้ขับเคลื่อนไปพร้อมกันในการกระตุ้นเศรษฐกิจแน่นอนและที่สำคัญพรรคก้าวไกลก็พร้อมที่จะดำเนินการนโยบายนี้ไปพร้อมกันกับพรรคเพื่อไทยหากมีการจัดตั้งรัฐบาลนโยบายนี้แถลงต่อรัฐสภาก็จะเข้าสู่การบริหารประเทศแน่นอนส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนข่าวดีแบบนี้ล่าสุดกกต.ตีตกแล้วก็ยกฟ้องในเรื่องของการร้องเรียนล่าสุดนะคะคุณผู้ชมกกต.ได้มีการตีตกยกคำร้องเอาผิดพรรคเพื่อไทยสำหรับปมกระเป๋าเงินดิจิตอลนะคะ หนึ่งหมื่น บาทในการหาเสียงครั้งนี้และในส่วนของนโยบายตรงนี้หากมีการตีตกออกไปเตรียมพร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจทั่วประเทศแน่นอนติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะแจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศทราบกันหรือยังคะว่าอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากที่ประชุมกกต.นะคะคุณผู้ชมหรือว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะตอนนี้กกต.ได้ตีตกคำร้องเอาผิดในส่วนของพรรคเพื่อไทยที่เป็นประเด็นร้อนมาอย่างต่อเนื่องและก็เป็นกระแสในเรื่องของการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะซึ่งล่าสุดกกต.มีการตีตกคำร้องเอาผิดพรรคเพื่อไทยปมกระเป๋าเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทแล้วค่ะชี้เป็นนโยบายหาเสียงไม่เข้าข่ายในส่วนของการหลอกลวงและก็สัญญาว่าจะให้ทางด้านพรรคเพื่อไทยพร้อมผลักดันนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเรื่องนี้ทันทีเมื่อมีการจัดตั้งรัฐบาลเตรียมกางกระเป๋ารอการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับวงเงินดิจิตอลวอลเล็ตจากทางพรรคเพื่อไทยค่ะล่าสุดนะคะคุณผู้ชมในส่วนของพรรคก้าวไกลค่ะคุณผู้ชมหนึ่งในแกนนำรัฐบาลนะคะคุณผู้ชมที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันก็เตรียมผลักดันนโยบายของพรรคเพื่อไทยนะคะคุณผู้ชมสำหรับวงเงินดิจิตอลวอลเล็ตในการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยทางพรรคก้าวไกลนะคะก็พร้อมที่จะนำไปหารือในสภาหลังเข้าบริหารประเทศทันทีค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณดีมากๆเลยนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่จะได้รับเงินในส่วนของกระเป๋าตังอิเล็กทรอนิกส์ หนึ่งหมื่น บาททั่วประเทศค่ะคุณผู้ชมและข่าวดีด้วยเช่นกันนะคะหลังจากที่มีการจัดตั้งรัฐบาลเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วหนึ่งปีแรกวงเงินดิจิตอลนะคะของทางรัฐบาล หนึ่งหมื่น บาทดำเนินการได้ทันทีและในส่วนของสิทธิสวัสดิการทั่วหน้ามีการปรับเพิ่มขึ้นทันทีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของขวัญเด็กแรกเกิดอยู่ที่ สามพัน บาทวงเงินเด็กแรกเกิดเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทผู้สูงอายุผู้พิการรับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทก่อนแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการปรับเพิ่มอย่างต่อเนื่องให้ครบ สามพัน บาทใน สี่ ปีค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมทั่วประเทศกางกระเป๋ารอการโอนเงินถือว่าเป็นสัญญาณดีแล้วนะคะที่มีข้อมูลข่าวสารเรื่องแบบนี้ออกมาหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ